สวัสดีค่ะ สวัสดีช่วงบ่ายค่ะ เรามาดูเด็กหลังห้องนะคะ
นอนแล้ว อันนี้เวลาหยอกกัน
อาบน้ำแล้วก็ทาแป้งนี่ สาวอุ้ม เอ้ยจะเอียงมุนโลกๆอยู่ ส่วนด้านนี้ก็สาวแก้วกับพี่นพ เล่นบอลกัน เอา สวัสดีค่ะ <laughs> เว้าออกแตกเด้อถ้าไปนั่น <laughs> บ่เหลือแท้บ่เหลือ <laughs> เฝ้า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  เด็กหลังห้องนะคะ เด็กหลังห้องเรียนค่ะ นี่ ทั้งพุ่นกระโยกกัน ทั้งพี่กระท่าแป้งนวล หน้าขาวปุยลุย อ้อยเรายังไม่หมดนะคะ อ้อยกับหญ้ายังไม่หมดค่ะ ยังไม่ได้กลับบ้านนะคะ หนานวลปุยลุยอยู่ค่ะ คนงาม ดูบรรยากาศนะคะ แม่ๆก็ช่วยกันนะคะ ถ้าเกิดว่ามี FC สั่งเราก็จะจัดตามที่แม่ๆสั่งนะคะ ถ้าเพิ่นบอกว่าบ้านใดบ้านใดก็สิ เอาให้บ้านนั่นค่ะ ถ้าแป้งหนานวลแล้วค่ะนี่ผู้สาวหนานวลเนาะสาวคนงาม หน้ากะนวลแป้งตาก็คือสิหลับนี่แหละพี่น้อง นี่นะคะ โอ้ยน้องยังเด็กน้อยอยู่ โอ้ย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  โอ้ย <laughs> ดูความน่ารักนะคะ น่ารักของพี่นพกับสาวแก้ว เอ้ย อุ้มบุญน่ะตอนน้อยๆน่ะบ่กล้าเล่นได้ย่านลูกบอล บอลจังซี่นี่บ่กล้าเล่นเลย นั่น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 เอา อันนี้ผู้สาวหน้าขาวนวลปุยลุยผู้เบาหลายต้องทาแป้ง เออแตกแตกแตก เออเอาแอนตาซินใจบ่นี่มีคนใจให้พ่อนี่ เอาออกก็ได้แล้ว แตกไปแล้ว เอ้ย เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย พี่นพจัดการเรียบร้อยแล้วแก้วเอ้ยเอาบ่ยอมปล่อยอีก เออ เออเออเอาเออ เฮ้ย สั่ง งาเพิ่นมีมีดแหลมเด้ เรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ยอมให้พ่อรุ่นจับอีกด้วยนะคะ ถือพ่อรุ่นตีเด้อเด็กหน่อยเบายากนี่ พี่นพจัดการแล้วนะคะสาวแก้วยืนเบิ่งซื่อๆอยู่แก้วคือบ่ดึงเอา <laughs> จ่อยเลยค่ะพี่นพเอาไปจัดการแล้วจ้อย แล้วแก้วจ่อยเลย อันนี้สาว อุ้มบุญนะคะ หน้าจ่อย เอาให้ข่อยน้ำแน่เด้อ ยายเขียวเอาให้ข่อยน้ำแน่เด้อจักมัด ข่อยเอาอ้อย เอาให้ข่อยก็ได้ถ่ายที่ท่าน เออเอาเลยเอาเลยให้ก็ได้ เหมือนจะหลับแล้วนะคะสาวอุ้ม คือสิหลับแล้วค่ะ ง่วงค่ะสาวอุ้มอิ่มแล้วก็ง่วง อย่าตีกันเด้อ สองสาว หยอกกันหยอกกัน <laughs> เสร็จแน่เสร็จแน่แก้วตา เออพอรุ่นหายแล้ว เออ ญาติกัน ลมเริ่มเย็นแล้วนะคะ อากาศ เริ่มเย็นแล้วค่ะบ่ร้อนแล้วค่ะ อันนี้สองสาวนะคะ อยู่ด้วยกัน สาวอุ่ม กับสาวฟ้า นี่ขออุ้มกินด้วยนะคะ อยากเล่นกับน้องค่ะ มีของกินแล้วเศร้าหยอกกันแล้วพี่กับน้อง ถ้าบ่มีแล้วหยอกกันดี นอนยังนี่พี่นบนี่ เพราะว่าพี่นบนอนกลางวันทุกวันนะคะ นี่ถ้ามาอยู่นี่ เห็นนอนซุมือค่ะ โอ้ พี่นบนี่กำลังคือสิหลายเบิ่งเฮียตีนออกเฮียเล็บ นี่นะคะ ถ้าช้างรุ่นช้างหนุ่มก็จะ นี่ ที่เล็บนะคะ จะมีเหงื่อออก กำลังดีเพิ่นว่า ที่เล็บจะมีเหงื่อนะคะ เอาแม่นตากะสิรับละตีนั่น ปากกะอยากอยู่ <laughs> เหมือนสาวอุ้มเลยนะคะถ้ากินก็ค่อยๆกินค่ะบ่เฝ้า ดูท่ากินนะคะนี่ โอ้ยโอ้ยอย่าหยาดกันโอ้ยลำเดียว <laughs> หยาดกันกินพี่น้อง <laughs> โอ้ยอย่าหยาดกันอย่าหยาดกันใจเย็นๆ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณแม่สูน้อย เจอกันช่วงบ่ายเนาะค่ะ แดดก็ฮ้อนๆ คือฝนสิมาค่ะแต่บ่ฮู้ว่าสิมาบ่ ท้องฟ้าก็เริ่มมีเมฆแล้วนะคะ ตาก็สิรับค่ะแต่ปากก็ยังอยากอยู่ค่ะสาวอุ้ม บอกผลมาสระบุรีด้วยค่ะแม่ค่าย โอ้ยทั้งนี้ก็แรงคือกันค่ะ บ่ใครตกเลยค่ะฝน ชาวหน้ากระถาฝนอยู่บ่มาจักเทีย ทาแป้งนวลนะคะสาวอุ้ม โอ้ โห นี่นักเลงเจอกี่ดินเขาจังๆเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย ข่อยก็ว่าข่อยอยู่ไกลอยู่เจ้าก็จัง เจอทรายเสกนะคะของพี่นพ เต็มตัวเลยค่ะ เจอเต็มๆเลยนะคะทรายจากพี่นพ หนาไล่มืด นี่นักเลงนักเลงยืนไก่บ่ได้เลยค่ะ นั่น พุงนะคะพุงสาวอุ้มพุงจะแตกแล้วแต่ก็กินได้นะคะ พี่นพกับสาวแก้ว เบิ่งค่ะ นี่เพิ่นจะกินแล้วก็คายเนาะค่ะ บางเชือกเพิ่นก็กินแล้วก็คายจังซี่ค่ะ แต่ว่าของสาวอุ้มนี่บ่มีคายค่ะ บางเชือกก็กินแต่น้ำนะคะ กินอ้อยเพิ่นจะกินแต่น้ำ แต่ของสาวอุ้มไม่มีนะคะ ของพี่ฟ้าก็คายเหมือนกัน กินน้ำ อิ่มก็นอนเวลานอนลงเร็ว ง่วงก็นอนเร็ว นอนลง อยากนอนบ่ นอนลงเร็วเร็ว อันนั้นพี่นพกับสาวแก้วเอา หยอกกันแล้ว โอ้ยไปขี่น้องเฮ็ดหยัง ขี่น้องเฮ็ดหยังขี่น้องเฮ็ดหยัง น้องหนัก โอ้ยเด็กหน่อยหยอกกันแล้วพี่น้อง เอาไปขี่หลังน้องแล้วเมื่อก่อนนี่ สาวแก้วขี่หลังพี่นพ บัดเทอนี้พี่นพขี่หลังสาวแก้วแล้ว โอ้ย ลูกสาวมันไงมันไง เอ้ย พี่น้องเอ้ยปันหนังผีเลย ไงสาวอุ่ม นอนเวลานอนนอนเร็วนอนลง อ้อยเราก็ยังเหลือนะคะเป็นอ้อยเป็นหญ้า พระท่านเหมิดค่ะพี่น้อง นี่สองพี่น้องโยกกัน <laughs> เพิ่นเริ่มจะเป็นบ่าวแล้ว หยอกกันดีนัก เมื่อก่อนนะคะสาวแก้วขี่หลัง เดี๋ยวนี้ มีแต่พี่นบสิขี่หลังสาวแก้ว บรรยากาศหลังห้องเรียนนะคะข้างหลังค่ะ เด็กหน่อย ขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับ ครอบครัวน้องอุ้มบุญคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ